สวัสดีค่ะ Topsib เบียนก็จะหาพื้นที่สร้างบ้านได้สักหลัง เล่นเอาปากเหงือกไปตามๆกัน ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงปิ๊งไอเดียสร้างบ้านสุดแปลกแหวกแนว ชนิดที่เห็นแล้วต้องร้อง อะไรกันคะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านลอยริมผา บ้านพับที่ประกอบตัวเองได้ใน 10 นาที หรือแม้กระทั่งปราสาทติดล้อไปไหนก็ได้ แม้ภายนอกจะบอกไม่ถูก แต่รับประกันว่าเห็นด้านในแล้วจะอึ้งเลย ไฟแวร์เรฟูยุม เคยไหมจะมีบ้านทั้งทีขอให้เห็นวิวดีๆสักหน่อย งั้นเราขอแนะนำไฟแวร์เรฟูยุมกระท่อมหลังน้อยที่สร้างบนเกาะไฟแวร์ทางตอนเหนือของนอร์เวย์ แต่ละหลังมีจุดเด่นของตัวเอง ทั้งแบบเสาเดี่ยวคล้ายศาลพระภูมิบ้านเราไปจนถึงแบบกล่อง รวมๆแล้วราว10หลัง แต่ละหลังมีฟังก์ชันไม่ซ้ำกันทั้งห้องพักซาวน่าห้องทำกิจกรรมต่างๆ แต่ไฮไลท์เด็ดของที่นี่คือ ห้องพื้นที่แห่งความคิด บ้านที่ตั้งโดดๆ อยู่บนเนินเขา เมื่อเข้าไปด้านในจะเจอห้องโล่ง ผนังฝั่งหนึ่งเป็นกระจกพร้อมโซฟาตั้งอยู่หนึ่งตัว เพื่อให้เรานั่งชมวิวท้องฟ้าและทะเลสวยๆ แถมถ้ามาถูกเวลา ยังสามารถมองเห็นแสงเหนือได้อย่างชัดเจน งานนี้ใครเป็นศิลปินไม่ควรพลาด บ้านลอยกลางอากาศ หากพูดถึงบ้านที่น่าหวาดเสียวที่สุด ก็คงต้องยกให้บ้านกลางเวหา Suspended House หลังนี้ เพราะตั้งอยู่ริมหน้าผาในเมืองแมนโดชิโน แคลิฟอร์เนีย โดยทุกส่วนของบ้านลอยอยู่กลางอากาศทั้งหมด มีเพียงสายเคเบิลยึดตัวบ้านเอาไว้กับผนังสีดำด้านหลัง ภายในตกแต่งด้วยกระจกบานใหญ่ทั้ง3มุม ซึ่งสามารถเห็นวิวได้อย่างรอบทิศ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่น ห้องนอน หรือห้องทำงาน นอกจากนี้ยังเพิ่มความตื่นเต้นด้วยมินิสกายวอล์กซึ่งเป็นระเบียงที่ทำจากกระจกทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างของตัวบ้านด้วย โอ้ย เราเห็นแล้วขาสั่นไม่ไหวจริงๆ บ้านกระจกสำเร็จรูป ไหนบอกว่าจะพามาดูบ้าน เอ๊ะ แล้วทำไมเห็นแต่วิว ก็นี่คือบ้านกระจกสำเร็จรูปที่ออกแบบโดยบริษัทเอิร์ธจากเอสโตเนีย ด้านนอกทำจากกระจกทั้งหมด ให้บ้านกลมกลืนไปกับธรรมชาติอย่างแนบเนียน ส่วนภายในเป็นห้องสตูดิโอขนาด 18.6 ตารางเมตร ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้หรูหราเอาใจสายมินิมอล พร้อมห้องน้ำและห้องครัวในตัว รวมถึงลำโพงสเตอริโอ จะดูหนังหรือฟังเพลงก็บันเทิงได้ทุกรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งฮีตเตอร์ ระบบโซลาร์เซลล์ และระบบประปาครบครัน โดยใช้เวลาเพียง 8 ชั่วโมง สร้างเร็วขนาดนี้ The Flash ยังต้องยอมแพ้ บ้านพับได้ เคยคิดไหมว่าวันหนึ่ง บ้านหลังใหญ่จะพับเก็บได้เหมือนกระดาษที่เคลื่อนย้ายได้ทุกที่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะบริษัทเทนโฟ ทำสิ่งนี้ให้เป็นจริงแล้ว โดยพวกเขาร่วมมือกับนักประดิษฐ์ชื่อเดวิดมาร์ติน สร้างโมเดลบ้านที่สามารถพับและกางออกได้เพียงกดปุ่ม ไม่ต้องง้อรถยกหรือเครนใดๆทั้งสิ้น ที่สำคัญใช้เวลาประกอบร่างเพียง 10 นาทีเท่านั้น โดยตัวบ้านที่พับอยู่เมื่อกางออกแล้วสามารถขยายขนาดได้ถึง 3 เท่า น้ำหนักเบา ขนย้ายได้สะดวก นวัตกรรมล้ำขนาดนี้ อนาคตบ้านบินได้คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม Chateau on Wheels ใครฝันอยากมีบ้านเป็นปราสาทแต่อยากพาไปได้ทุกที่ งั้นเชิญทางนี้เลย เพราะครอบครัวหนึ่งจากนิวซีแลนด์ก็ทำจริง ด้วยการแปลงโฉมรถบรรทุกเก่าๆ ให้กลายเป็นรถบ้าน มีดีไซน์คล้ายกับปราสาทในเทพนิยาย ด้านในมีพื้นที่กว้างขวาง ครบจบทุกฟังก์ชัน ทั้งห้องครัว ห้องนอน และห้องนั่งเล่น นอกจากนี้หลังคาสามารถกางออกเป็นดาดฟ้า จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง นอนรับลมชิลๆ แถมยังมีอ่างน้ำให้แช่ไปดูวิวไปด้วย ปังปุริเย่ ที่สำคัญ บ้านนี้ใช้เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์และระบบเก็บน้ำฝน จึงประหยัดพลังงานสุดๆเลยล่ะ Pan House ที่คุณเห็นอยู่นี่ไม่ใช่ร้านขายเครื่องครัว แต่เป็นบ้านของเอสมันดัส เวชิยูริส นักสะสมของเก่าที่เอาของเก่าๆจำพวกหม้อ กระทะ แบบต่างๆ มาสร้างงานศิลปะ จนคนข้างบ้านเห็นแล้วต้องเหลียวหลังในเมืองจาเร ประเทศลิทัวเนีย ซึ่งเจ้าของบ้านคนเดิมเป็นชาวยิว แต่เอสมันดัสอยาก renovate บ้านภายนอกใหม่ โดยคงคอนเซปต์ว่าภายในยังคงเดิม จึงปิ๊งไอเดียสุดเลิศเอาเครื่องครัวเก่าๆ ที่สะสมไว้มาแปะตามกำแพง และหลังคาจนแน่นเอียด กลายเป็นผลงานชิ้นโบแดง ไม่เหมือนใครอย่างที่เห็น แอนนาเคเบิลเฮาส์ ลืมภาพกระท่อมแบบที่เคยเห็นไปได้เลย เพราะแอนนาเคเบิลเฮาส์พาคุณไปเปิดประสบการณ์โฮมสเตย์กลางป่าสุดหรูด้วยห้องพักที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วน โดดเด่นด้วยช่วงกลางของบ้านที่เลื่อนขยายออกได้ เนรมิตให้กระท่อมธรรมดาเป็นเรือนกระจก ให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ตามคอนเซปต์ของแคสเปอร์โชสถาปนิกชาวเนเธอร์แลนด์ นอกจากนี้คุณสามารถผ่อนคลายด้วยอ่างอาบน้ำส่วนตัวใต้พื้นไม้ของห้อง หรือจะพับเก็บเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างลงพื้น ให้เป็นห้องโถงโล่งๆทำกิจกรรมกับผองเพื่อนก็ได้เหมือนกัน เราเห็นแบบนี้อยากมีสักหลังซะแล้วสิ Wacky Home แปลงร่างเป็นคนชั้นสูง เห็นวิวท้องฟ้าแบบใกล้ชิด ด้วยบ้านหอเก็บน้ำในหมู่บ้านเชอตีน็อกเคอร์ชิลในเบลเยียมกันค่ะ ข้างนอกอาจจะโทรมแต่ด้านในนั้นยังสวย ด้วยฝีมือของเมาโรบิคแฮม สถาปนิกชาวโปรตุเกส ที่แปลงโฉมหอเก็บน้ำอายุกว่า 60 ปี กลายเป็นบ้านสุดโมเดิร์น รองรับกับทุกกิจกรรม ไม่ว่าคู่รักมาฮันนีมูน หรือนักธุรกิจจัดงานอีเวนต์ก็ทำได้ โดยภายในบ้านมีทั้งหมด 6 ชั้น ตกแต่งสไตล์ขาวดำดูทันสมัย แต่ยังคงโครงสร้างอาคารเดิมเอาไว้ ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ชั้น 6 มีระเบียงชมวิวของเมืองได้ 360 องศา จนทำให้บ้านแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหมู่บ้านแล้ว บ้านขนมปังขิง สายนิทานปรัมปราต้องร้องกรี๊ดเพราะที่เมืองไทริงแฮม แมนซาชูเซตส์มีบ้านไม้สองชั้นทรงกรวย ชื่อบ้านขนมปังขิง หน้าตาสวยงามราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยาย ชั้นแรกเป็นห้องนั่งเล่น ตกแต่งสไตล์วินเทจดูอบอุ่น ระหว่างเดินขึ้นบันไดวนไปยังชั้นสอง จะเห็นรายละเอียดงานไม้บนผนังชัดเจน และเมื่อถึงด้านบนจะพบส่วนห้องนอน พร้อมหน้าต่างบานใหญ่ ช่วยเติมแสงสว่างให้กับห้อง เพิ่มความ fairy tale ไปอีก ใครอยากลองเป็นหนูน้อยในเทพนิยาย สามารถจองผ่าน Airbnb เพียงคืนละราวๆ 7,300 บาท ก็ได้สัมผัสประสบการณ์แบบในนิยายแล้ว A45 A-frame บ้านทรง A-frame ทั่วไปจะมีหลังคาทรงสามเหลี่ยมคล้ายตัว A ถึงจะดูสวยงาม แต่พื้นที่ใช้สอยกลับน้อยนิด ยกเว้นบ้าน A45 หลังนี้เพราะบัสอินเกล สถาปนิกชาวเดนมาร์กได้แปลงรูปทรงให้คล้ายกล่องสี่เหลี่ยมพับมุม บ้านที่ได้จึงมีพื้นที่ OR แต่ยังคงคอนเซปต์หลังคาทรง A เอาไว้ ส่วนด้านในมีพื้นที่ 16 ตารางเมตร เพดานสูง 3 เมตร ผนังฝั่งหนึ่งเป็นกระจกทั้งบ้าน ให้ความรู้สึกโล่งสบาย แถมบ้านหลังนี้สร้างจากวัสดุรีไซเคิลทั้งหมด และใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ล้วน เรียกว่าดีไซน์เก๋ แถมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีก สุดปัง บ้านถ้ำแห่งคอร์โดบา อยากใช้ชีวิตแบบมนุษย์หินฟลินสโตน แต่ก็ยังอยากได้ความสบายอยู่ แบบนี้ต้องมาลองพักที่บ้านถ้ำแห่งเมืองคอร์โดบา ประเทศสเปน เพราะสถาปนิกจาก UMMO E Studio เนรมิตถ้ำเก่าที่เคยเป็นที่พักชั่วคราวของคนเฝ้าสัตว์ กลายเป็นบ้านสุดโมเดิร์น โดยคงผนังหินแบบเดิมเอาไว้ แล้วค่อยๆเติมอาคารคอนกรีต ปูพื้นด้วยหินอ่อน และตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์โทนขาว clean สว่าง สบายตา ตัดกับสีน้ำตาลของถ้ำ งานนี้ถึงจะเป็นมนุษย์หินก็ฟินได้เหมือนกัน Tiny House Nano ทุกวันนี้บ้านขนาดเล็กได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม แต่อันนี้ก็จิ๋วเกินปุยมุ้ย เพราะบ้านนาโนหลังนี้มีขนาดเพียง 3.3 ตารางเมตรเท่านั้น แต่อย่าเพิ่งหัวเราะเยาะความจิ๋วของน้อง เอาจริง พื้นที่แค่นี้อยู่ได้ถึง 3 คน ไม่ได้โมนะ ภายในบ้านมีโซฟาเบดที่กางออกมาได้ รองรับคนถึง 2 คน ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นเคาน์เตอร์ครัวขนาดเล็ก แต่อุปกรณ์ครบครันพร้อมห้องน้ำในตัว ติดกับประตูทางเข้า เป็นโต๊ะทำงานแบบมินิมอล มีหน้าต่างรอบทิศ ให้ห้องดูไม่ทึบจนเกินไป ส่วนทีเด็ดต้องนี่ ชั้นลอยมีเตียงนอนเล็กๆสำหรับบุคคลที่ 3 ซ่อนไว้ด้านบน โห จิ๋วแต่แจ๋วขนาดนี้ต้องมีสักหลังแล้วล่ะ ยูโฟเกิล ไม่ต้องไปถึงนาซาก็พาไปขึ้น UFO ได้ด้วย ยูโฟเกิลบ้านพักที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรังนกกับ UFO ตั้งอยู่บนเนินเขานุสดอฟ ประเทศออสเตรีย ตัวบ้านยกสูงขึ้นจากพื้นดิน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรังนกบนที่สูง เมื่อเข้าไปด้านในก็ต้องตะลึงกับพื้นที่กว้าง 45 ตารางเมตร ชั้นลอยมีห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมห้องน้ำ ส่วนชั้นล่างมีห้องครัวพร้อมโต๊ะอาหาร เอาไว้สังสรรค์ได้สบายๆ และที่เด็ดคือที่นั่งริมหน้าต่างกระจกบานมหึมา สามารถมองเห็นวิวของเทือกเขาและทะเลสาบที่สวยจนแทบลืมหายใจ ใครมาพักเป็นต้องกดหัวใจรัวๆ ซีคอนเฮาส์ ภาพที่เห็นอยู่นี้อาจดูเป็นบ้านธรรมดาธรรมดา แต่หารู้ไม่ว่าวิธีการสร้างของมันทำให้วงการสถาปนิกสั่นสะเทือน เพราะบ้านซีคอนหลังนี้สร้างจากเครื่องพิมพ์3มิติทั้งหลัง แถมใช้เวลาสร้างเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น มีความแข็งแรงทนทานเหมือนบ้านทั่วๆไป จนได้รับการรับรองจากสหรัฐ แล้วว่าสามารถอยู่อาศัยได้จริง งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับบริษัทไอคอน ซึ่งร่วมมือกับองค์กร New Story คิดค้นนวัตกรรมเครื่องพิมพ์3มิติ บังแคนทูขึ้นมา นอกจากจะช่วยประหยัดเวลาในการสร้างบ้านแล้ว ยังช่วยลดมลพิษที่เกิดจากการก่อสร้างได้ด้วย ปังเบอร์นี้เอาโล่ไปเลยจ้า Avoid Tiny House ความท้าทายของการสร้างบ้านขนาดเล็ก คือการออกแบบพื้นที่ใช้สอยนี่แหละ แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้ Avoid Tiny House ชนะขาด แม้จะมีพื้นที่เพียง 9 ตารางเมตร แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ ห้องครัว โต๊ะกินข้าว ทุกอย่างที่ว่ามานี้สามารถกางออกและพับเก็บได้อย่างอิสระ และใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เท่านั้นยังไม่พอ เห็นจิ๋วๆแบบนี้ ด้านบนก็มีดาดฟ้าด้วยนะจ๊ะ งานนี้ต้องขอคารวะนักออกแบบอย่างลีโอนาร์โด ดิคิอารา ที่ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไป ถึงออกแบบได้อัจฉริยะขนาดนี้ บ้านในหมู่เมฆ หากใครไปเที่ยวเมืองโทเพนเนส ประเทศอังกฤษ แล้วจู่ๆเห็นบ้านลอยอยู่บนฟ้า นั่นไม่ใช่บ้านของคุณปู่คาน จากเรื่องปู่ซ่าบ้าพลังแต่อย่างใด มันคือบ้านในหมู่เมฆที่ดัดแปลงมาจากหอเก็บน้ำเก่าในปี 1939 ถึง 1945 และมีการสร้างกระท่อมบนยอด พร้อมทาสีเพิ่มความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ยิ่งถ้าเข้ามาด้านในจะต้องร้องว้าว เพราะตัวอาคารทั้งหมด 5 ชั้น ประกอบด้วย 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องนั่งเล่น ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์อังกฤษแบบวินเทจ นอกจากนี้ส่วนบนสุดของบ้านยังดัดแปลงให้เป็นห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ แบบนี้ต่อให้อยู่บ้านทั้งวันก็ไม่เบื่อแน่นอน โรงน้ำชาลอยฟ้า หากพูดถึงโรงน้ำชาในญี่ปุ่น คงนึกถึงบ้านไม้พร้อมวิวสวยๆ แต่ถ้าเป็นโรงน้ำชาคล้าย UFO ขึงบนเสาสองข้าง สร้างจากดินเหนียวลอยกลางอากาศแบบนี้ ทุกคนต้องคิดเหมือนเราแน่ว่า อยู่เข้าไปได้ยังไงคำตอบคือได้ค่ะทุกคน เป็นผลงานของสถาปนิกชาวญี่ปุ่น สร้างจากดินเหนียวและลอยต่องแต่งกลางอากาศ ด้วยสายเคเบิลขึงไว้กับเสาไม้ทั้งสองข้าง ด้านในเป็นผนังไม้อัด มีโต๊ะ เก้าอี้ และเตาไฟต้มน้ำเพื่อชงชา พร้อมชมวิวจากที่สูงโดยเฉพาะ ที่สำคัญมันยังสามารถใช้เป็นที่หลบภัยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้อีกด้วย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย